โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
เนี่ยเห็นปะถ้ามันได้จ่ายอ่ะ แบบตอนเป็นคูณอ่ะแล้วมันได้จ่ายคือ เนี่ยแจกัน 1-2 ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับ Big Win Slot นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Legend of Perseus นะฮะหรือตำนานแห่ง Perseus เป็นเกม ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้ว เพราะว่าเข้ามาเนิ่นนานแล้ว วันนี้เราก็มาเล่นทุน หนาเหมือนเดิมนะ ที่ 100K นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลยกันลุยเลยลุยเลยกันเลยดีกว่าฮะลุยเลยไปแล้ว ตอนนี้นะ คือเป็นเกมที่ผมแบบ เคยแตกนอกแบบโหดโหดจัดเลยนะเกมนะ คืออุ้ยเนี่ยเหรียญทองแถวหนึ่งโอ้อุ้ยตึมเห็นปะ เห็นปะ เพิ่งแบบ บอกว่าเป็นเกมที่แตกนอกค่อนข้างโหด มาแล้วที่ 19,000 อ่ะแป๊บเดียวอ่ะ โอ้โห ว่ารอบอุ้ยเกือบเข้าฟรีนะนี่แล้วเนี่ยจังหวะแบบ ถ้าแบบติดคูณแล้วได้ไหลอ่ะ แพงมากเลยนะ รูปแบบเกมก็จะมาว่านี่ จ่ายตัวที่มันติดตัวคูณอ่ะเขาจะเอาตัวคูณมารวมกัน แล้วก็ถ้าในฟรีเกมเขาก็จะสะสมไว้นะ สะสมตัวคูณจะไม่ลด อุ๊ยโอ้โหเต็มแผงเต็มกระดาน โหเห็นอะไรป่ะ เมื่อกี้ถ้าแบบ ติดคูณ12อ่ะ 6,000 คูณ 12เป็นเท่าไหร่6 2 12อะไร12 6 70,000อ่ะคือถ้า ติดจ่ายตอนติดคูณนี่เป็นคูณ9เห็นไหม เป็นคูณ9แล้วถ้าจ่ายนี่เป็นคูณ10ถ้าจ่ายก็ไหลคูณ10ตลอด อุ้ย มาดีนะ ใช่เล่นนะ เพอร์ซิอุส ผม bet สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยโห bet 2,000เลยเหรอ ผมว่าขึ้นเป็น600ดีกว่า ไป ยาวๆไปนะฮะอันนี้ทุน 100K เรา แต่ฟรีอ่ะค่อนข้างเข้ายากนะเกมเนี้ย ความรู้สึกผมนะ ฟรีเข้ายากจัดเลย แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะจ่ายด้วย เนี่ยละมันเน้นไหลนอกไหลนอกดีกว่าเนี่ยเห็นปะ เหรียญอุ้ยเหรียญแถวหนึ่งไหม ไม่มา ถ้ามานะโอ้โหได้คูณมหาศาลแล้วแจกันหนึ่ง J3 ไป สวยไหลไปเรื่อยๆโอเค ได้อยู่ สวยไหล แจกันลงไม่ครบนะ J3 ก็คือเกมเนี้ย จ่าย เป็นตัวอักษรก็ได้แต่ขอแบบ หลายวิธีอ่ะก็แพงเหมือนกัน คือไม่จำเป็นว่าต้องได้จ่ายตัวแพงๆนะ คือจ่ายตัวเล็กๆแต่หลายวิธีก็ลั่นได้เหมือนกัน โอ้ฟรีไม่มาเลยทุกคน ขอตัวสัก30ทีดิ หมุนมา ประมาณ3นาทีแล้วนะ3นาทียังไม่เห็นฟรีเลยอะ ปกติมันก็ไม่ได้เข้าฟรีง่ายหรอกเกมเนี้ยเข้าฟรีค่อนข้างที่จะยากเลยนะ แต่ถ้าเข้ามาก็แบบหวังนิดๆอะหวังให้แบบจ่ายอะ อุ้ยนี่ไงพูดแล้วก็มาเลยหวังให้จ่ายเหรอ หวังจ่ายเจ้าหวังเจ้าสร้างชื่อนะ ไป เนี่ยไอตัวคูณเราอ่ะก็จะเป็นแบบเราจะเก็บปกติใช้แล้วมันจะหมดใช่ป่ะเนี่ย แต่ในฟรีก็จะเป็นแบบเก็บตัวคูณเห็นไหมปุ๊บเพิ่มเป็นคูณ6จะไม่ลดแล้วนะ โอเคคูณ6แล้ว วิ เอาหน่อยอุ้ย สวยมาก สวยมาก สวยมากไปอีกโล่วายอะไรก็ได้ ตุ้ม สวยมาก เฮ้ย คูณ20แล้วนะ ก็คือถ้าแบบมีช็อตไหนที่แบบ ลั่นๆน่ะแบบเต็มกระดานน่ะเนี่ย A2 โอ้ย ถ้า A2 นะ ขอลั่นๆทีนึงเพื่อนเต็มกระดานทีนึงเนี่ย เห็นปะแจกันวิ มาอีกเท่าไหร่ตุ้ม 16,500 นะ สวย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 จัดเลยปีนี้ เปิดมาโอเคเลยอุ้ยอีกหน่อยเพื่อนคูณ28โอเค เห็นปะแบบต่อเห็นเมื่อกี้มันจ่ายวิธีน้อยมากเลยนะเพราะมันเป็นตัวใหญ่นะ ปีนี้ก็ได้มาที่ประมาณ 43,000 แล้วทุกคนไปกันต่อ ผมว่าผมเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า ใส่เบ็ดพันเลย30 ทีไป 3 นาทีง่ายๆเลย ไหลๆเลย เพื่อน โอ้โห โอ้โห เพิ่ม bet แล้ว เพิ่ม bet แล้วเอาหนักเลยนะ K1 K1 อุ้ยไม่มา คูณตั้ง9แล้ว อุ้ยสวยเข้าฟรี สวยครับ ก็คือถ้าถึง 100K ได้เลิกเลย โอเค โอ้อุ้ยวายลงสวยมาก แต่เสียดายไม่มีตัวคูณเลยอะ A2 สวย สวย สวยมาก โอเค ได้มาที่8คูณ11นี่ก็หากินแล้วนะแบบ ถ้าจ่ายไหลๆเต็มกระดานเต็มกระดานอย่างเงี้ย A2 อุ้ยไม่มา โอเค ไม่เป็นไร เพื่อนเอาหน่อย เบ็ดพัน โลหนึ่ง นี่นะม้ามหารักเธอ ไป วีเอาอีกเพื่อน โอ้โห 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 เบ็ด600ยังจ่ายโหดกว่านี้เลยอะ ค่อนข้างเบาจัดเลยทุกคน ไปต่อครับ ไม่ 200K เราไม่เลิกนะ อุ้ย อุ้ย สวย สวย สวยเลย โอ้ คูณ19แล้วว่ะ โอ้โห ถ้าได้จ่ายอีกนะ เอาหน่อย อุ้ย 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 เนี่ยเห็นปะ ถ้ามันได้จ่ายอ่ะ แบบตอนเป็นคูณอ่ะ แล้วมันได้จ่ายคือ เนี่ย แจกัน12 32,000 โอ้โห ไหล ไหลไป โอ้โห ฟรีไม่จ่ายนะ แต่ออกมาจ่ายรัวๆเลย เฮ้ย Legend of Perseus นะ ไป ถึงเป้าแล้วนะ 200K นะ คือ ผมว่าเลิกดีกว่า แบบเราอย่าไปโลภนะ เราทุนมาเท่าไหร่ อุ๊ย เอ้า เข้าเฉย แถมนะ ถือว่าแถมนะ คือเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ เราก็ควรเอาเท่านั้นนะทุกคน อย่าไปแบบฝืนตัวเองนะ แต่เนี่ยเราได้แถมนะ อุ๊ย โอ้โห สวยจัด สวยจัด คือเคยเห็นวายอันใหญ่ขนาดนั้นไหม คือวายเท่าบ้านอ่ะ คิว 3 เหรียญ1 อุ๊ย เหรียญมาลงอะไรแถว3อะ เอาหน่อย ไป เจ้างูยักษ์ อุ๊ย เพื่อน โอ้โห สงสัยจ่ายนอกโหดจัด เข้ามาข้างในเงียบกิ๊บเลย แถมมา โอ้โห แถมมา 3,000 นะทุกคน กูช็อก โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ Big Win Slot นะ ทุนมาที่ 100K นะ เราก็เอาออกไปที่ประมาณ 103K นะ ก็คือ 103,000 นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ Big Win Slot กับเกม Legend of Perseus ไหลนอกโหดจัด เวลาที่เล่นก็ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะทุกคน 5 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะ เวลาประจำเราเลย เวลาแตก เวลาแจก เวลาจ่ายเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัว ลาแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน 100K ไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่